กับสองเพลงเพราะๆนะครับที่นำมาทักทายคุณผู้ฟังกันในช่วงเวลานี้นะครับกับโชว์รูมรถยนต์อีซูซุตังปักมุกดาหารนะครับมี Instinct นะฮะที่จบลงไปเมื่อสักครู่เธอจะรักฉันได้ไหมและมีเพลงซึ้งๆจากณัฐศักดาธรด้วยนะฮะรักเธอคนเดียวนะฮะสองเพลงเพราะๆทักทายกันแบบต่อเนื่องตอนนี้ แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับกับเช้าๆวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับอากาศฉ่ำๆเลยวันนี้เนาะแต่มุกดาหารฝนไม่ตกมาสองวันแล้วนะครับมีหลายๆคนนะครับโพสต์บอกว่าอุ้ยที่นี่ฝนตกทั้งคืนเลยตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วยังไงก็ช่วงนี้หลายๆพื้นที่อาจจะตกแหละนะครับมุกแต่ว่ามุกดาหารไม่ตกมาสองวันนะครับอากาศช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแปรปรวนค่อนข้างที่จะแบบว่าเอออ่าปรวนแปรนิดนึงนะครับเหมือนใจคนเราเนี่ยแหละบางวันก็แบบอืมมีความสุขบางวันก็รู้สึกเศร้าๆเหงาๆไปตามอากาศแต่ถ้าไม่อยากจะเศร้านะครับอยากจะมีแต่ความสุขหมุนคลื่นมาที่นี่นะ เก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับผมเป็นช่วงเอ่อเขาเรียกว่า ช่วงสุดท้ายของชั่วโมงแรกนะครับผมตอนนี้ แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีเดินทางเดินหน้ากันต่อไปขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับโชว์รูมรถยนต์ อีซูซุตังปักมุกดาหารด้วยนะสำหรับท่านที่สนใจนะครับต้องการอยากจะออกรถยนต์นะฮะมาที่นี่เลยครับโชว์รูมรถยนต์ อีซูซุของเราพร้อมที่จะให้บริการแล้วมีรถทดลองขับให้แบบได้ทดลองขับจนกว่าคุณจะพอใจนะฮะเพราะว่าก่อนที่เราจะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยเราต้องไปทดลองทดสอบขับเนาะไปลองเล่นฟังก์ชันต่างๆดูเลยนะครับจากนั้นนะฮะพนักงานก็จะแนะนำโน่นนี่นั่นต่างๆพร้อมกับโปรโมชั่นในการออกรถแบบสบายๆไปกันได้ครับ อีซูซุตังปักมุกดาหารพร้อมแล้วที่จะให้บริการทุกทุกท่านนะฮะมาปิดเบรกด้วยหนึ่งเพลงนะครับผมฉีกแนวกันนิดหนึ่งกันแล้วกันเขาเรียกว่าเป็นการกระตุ้นต่อมเอนโดรฟินของคอนักฟังเพลงวิทยุคลื่น เก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม นะครับช่วงหลังๆเนี่ยจะมีการเปิดนะครับเพลงลูกทุ่งเพลงหนึ่งใช่ไหมฮะซึ่งเมื่อเช้านี้ผมก็ ระเบิดตลาดนะครับของจังหวัดมุกดาหารนะฮะทุกๆตลาดกันไปเป็นที่เรียบร้อยมี เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาด้วยว่าเปิดเพลงอะไรทำไมเพราะจังนะฮะเพลงนี้ครับหอบฝันข้ามโขงร้องโดยคำล่าลำละครเพชรลำเพลินนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเพลงเพลงนี้พร้อมๆกันและก็เป็นกำลังใจให้กับน้องคำล่าเพชรลำเพลินด้วยนะครับ พี่น้องเอ้ยสาดเสื้อแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกันเกิดเป็นคนอีสานให้หักแพงกันไว้ <laughs> สวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้อากาศสดใสครับแล้วก็มื้อนี้ผมก็ อารมณ์ดีนำแน่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ผมสิได้กลับบ้านต่างจังหวัดครับไปเยี่ยมแม่ เนาะครับเนาะกลับบ้านกะ ขับกลับกะขับจากมุกดาหารไปศรีสะเกษนี่แหละครับผม กะสิผ่าน จังหวัดยโสธรครับ ผ่าน อำเภออีหยังหนออำเภอคำเขื่อนแก้วครับแล้วก็ผ่านอำเภอ มหาชนะชัยเข้าราศีสไลแล้วก็ถึงศรีสะเกษบ้านผมเลยอุทุมพรพิสัยนะครับ <laughs> เดินทางช่วงเที่ยงครับผมอ่า ตอนเช้านะครับวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนที่ผมจะเข้ารายการเนาะประมาณ เอ่อเจ็ดโมงครึ่งเนาะ ผมก็มีโอกาสได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดน้องคำหลาเพื่อจะตื่นเช้าครับ <laughs> กระเซาะกระเซิงเลยล่ะแต่ว่าก็ยังตาหักอยู่ตื่นเช้าขึ้นมาก็เสียงแหบเนาะก็เข้าใจแล้วว่าน้องเพิ่นก็ซ้อมซ้อมหลายซ้อมเพลงหลายโน่นนี่นั่นต่างๆเนาะพักผ่อนหน่อยก็เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้น้องคำหลาเด้อกำลังใจจากไอ้หนึ่งมอบให้น้องคำหลาคู่มือคู่มือ เนาะครับเนาะแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้น้องตลอดไปมันสิมีอยู่อ่าช่วงหนึ่งครับผมที่มี เอฟ ซี น้องคำหลานี่แหละเพิ่นก็ส่งข้อความเข้าไปเนาะว่า อ่าดีเจหนึ่งดีเจเจ๊กหนึ่งอ่าเปิดเพลงน้องคำหลาแต่เช้าเลยเด้อมื้อนี้เด้อผู้นั้นผู้นี้ก็พิมพ์ไปพิมพ์ไปพิมพ์ไปจนน้องคำหลาอ่านเนาะแล้วน้องคำหลาก็บอกว่า น้องสิแวะหาผมอยู่เพิ่นว่าผมก็อดดีใจอยู่ครับผมก็อดดีใจอยู่อยู่ผู้เดียวนี่แหละถ้าได้พ้ออีหลีก็ดีครับผมแต่ถ้าบ่ได้พ้อก็ถือว่า ยังบ่ทันฮอดโอกาสยังบ่ทันฮอดยามมันเนาะแต่วันที่สามสิบนี่ผมได้พ้อน้องแท้ๆล่ะแต่สิมีโอกาสได้เข้าไปประชิดโตเพิ่นบ่สิมีโอกาสได้เข้าไปคุยกับเพิ่นบ่เพราะว่าคนหลายเด้ครับ อ่าพ่อแม่เพิ่นก็ข้ามมาจาก อ่าทางสวรรณเขตนำเพื่อที่สิเบิ่งอ่าเพิ่นเล่นคอนเสิร์ตเนาะแล้วก็สิมีหมู่ๆเพิ่นอย่างเช่นน้องสายฝนแน่นะครับอ่า แล้วก็พี่หยังอีกล่ะ เซโน่น่ะแหมเจ๊ขาวเซโน่เนาะเออแล้วก็น้องๆหลายๆท่านนะที่เพิ่นสิข้ามมาจากทางเวียงจันทน์เนาะจังได๋ก็อ่ะไปพ้อกันวันที่สามสิบแล้วก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนที่ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรเด้อซื้อบัตรซื้อปี้นะครับในกลุ่มปิดเนาะตอนนี้เพิ่นก็เปิดแล้วครับผมอ่ะจับจองที่นั่งกันได้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนเท่านั้นเนาะครับเนาะสำหรับบัตรกลุ่มปิดนะครับในวันที่สามสิบกันยายนนี้เป็นคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ตื่นเช้ามาก็เว้าโลดเนาะพี่น้องเนาะ เว้าก็บ่ได้เว้าน้อยคือหมู่คือพวกเพิ่นเว้าหลายพร้อม <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญเด้อ ตอนนี้ ว่างมื้อเช้านี่เนาะครับเนาะผู้ติดตามในช่อง YouTube เจ็ดหนึ่งวันฉลองกับมีมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย กว่าๆแต่ตอนนี้ผมเช็คเบิ่งว่าหันกะตอนนี้ สามพันเก้า แล้วครับบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิฮอด สี่พัน บ่จั่งใดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี น้องคำหลา เอฟ ซี เพชรลำเพลินเด้อที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ อยากให้กำลังใจเจ็กหนึ่งวันฉลองนำเนาะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดอกกระดิ่งไว้นำเนาะบัดห่าผมโพสต์แล้วมันสิได้แจ้งเตือนทันทีโลดแม่นบ่ครับผมแล้วก็อีก สองสาม มื้ออีกมื้อสองมื้อเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมก็ สิปฏิบัติการไลฟ์สดได้บัดนี้ ผมสาเหตุที่ผมยังบ่ทันได้ไลฟ์ตอนนี้เพราะว่าผมสั่งซื้ออุปกรณ์อยู่ครับ มันต้องอุปกรณ์พร้อมเด้ครับผมออกหน้ากล้องมันต้องพร้อม ระบบเสียงต่างๆมันต้องพร้อม เราต้องมีลูกเล่นนิดนึงเนาะ <laughs> ผมเป็นคนเป็นคนมักมักม่วนด้านนี้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยว่าเอออยากจะไลฟ์สดเมื่อพร้อมพร้อมคืออะไรบ้าง ขาตั้งกล้องผมก็ยังว่าทันได้มีอยู่ครับ <laughs> สั่งซื้อในอัน Lazada อยู่แล้วก็ ไฟประกอบการไลฟ์สดผมก็ต้องมีครับ เนาะ เฮาถ้าเฮาได้เฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องเต็มที่เนาะครับเนาะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุท้องถิ่นไทย
อ่ะเพลงของน้องคำหลาก็จบเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ตัดเข้าสปอร์ตครับผมเป็นอ่าสปอร์ตขั้นชั่วโมงนะครับสปอร์ตต้นชั่วโมงเนาะอ่าก็ยังมีเวลาเว้า จะ คุยน่วงหัวมวลกับพ่อแม่พี่น้องอีกประมาณจัก สามสี่ นาทีพุ่นล่ะครับผมกว่าสปอร์ตสิอ่าจบสปอร์ตสิเบิดเนาะครับเนาะอืม เป็นจั่งใดเนาะครับผม กินข้าวกินน้ำแล้วไปเนาะเริ่มต้นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเจ้าของจั่งใดก็สู้ๆเด้อครับเป็นกำลังเอิกกำลังใจให้หลายๆคนอาจสิอ่า อยู่เรือนเนาะครับอยู่เรือนเฮ็ดเฮ็ดธุรกอกธุรกิจเจ้าของอยู่เรือนหลายท่านก็สิเป็นแบบพนักงานอ่าบริษัทเอกชนต่างๆอ่าทำงานราชการและวิสาหกิจจั่งใดก็สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเลยหรือว่าสิเป็นพ่อๆแม่ๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี น้องคำหล้าเพชรลำเพลินนะครับที่เพิ่นทำงานอยู่ต่างประเทศเนาะหรือว่าสิเป็นทางอ่าสปป.ลาวทุกแขวงเลยนะครับผมก็สู้ๆคือกันชีวิตคนเฮามันต้องสู้ครับและชีวิตคนเฮามันบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปก่อนที่สิประสบความสำเร็จก่อนที่จะเฮาสิย่างในถนนที่มันราบเรียบนะฮะเฮาก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะครับไปให้มันได้ซะก่อนนะอุปสรรคปัญหามันสิเฮ็ดให้ ตาเฮาเนี่ยครับ มีประสบการณ์ในการแก้ปัญหา อุปสรรคปัญหามันสิเฮ็ดให้เรามีภูมิคุ้มกันในการสู้ชีวิตนั่นเองนะครับ คนหลายๆคนที่เพิ่นร่ำๆรวยๆนะครับผมก่อนที่เพิ่นสิร่ำๆรวยๆมีเงินมีทองนะครับแบบสุจริตเนี่ยเพิ่นก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาเข้ามาได้ก่อนที่เพิ่นสิประสบ ผลสำเร็จในชีวิตเนาะดังนั้นแล้วเราก็ต้องสู้ครับผมถึง ทางข้างหน้านะฮะจุดหมายปลายทางของเรามันอาจจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ความสุขมันเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับฝากด้วยกันแล้วกันเนาะเป็นกำลังเอิกกำลังใจให้กันเด้อและก็อย่าลืมเป็นกำลังเอิกกำลังใจให้กับหมอลำเพชรลำเพลินน้ำนะครับผมศิลปินใน วงนะครับต่างๆนะอ่าอีกบ่ดน สองสาม มื้อเดี๋ยวละมั้งครับศิลปินนะครับพระเอกพระเอกเต้เนาะเพื่อกสิเดมีการปล่อยซิงเกิลออกมานะครับผมแล้วกับเมื่อวานเมื่อวานกับเมื่อวานก่อนเนี่ยน้องคำหลาก็ไปร่วมแสดงมิวสิกนะครับเพลงล่าสุดของพระเอกเต้นำนะฮะถาเบิงครับถาเบิงแล้วผมก็สิถาเปิดนำได้ป่ะเนี่ย <laughs> ตามคำที่ผมได้บอกไว้ว่าถ้าศิลปินนะครับทุกๆคนของคณะหมอลำเพชรลำเพลินเพิ่นออกซิงเกิลมาผมก็ได้ซอยสนับสนุนเต็มที่คือกันเนาะบ่แม่นว่าสิเชียร์แต่น้องคำหล้าแต่น้องคำหล้ามันอยู่ในใจอยู่แล้วครับน้องคำหล้าเนี่ยที่หนึ่งสำหรับผมอยู่แล้วกับน้องสาวเนาะพี่น้องเนาะเอาละตอนนี้นะครับผมบ่เว้ากันหลายใหญ่ห้างครับขออนุญาตนะครับปิดเบรกนะครับขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนอย่าลืมเด้อครับผมวันที่สามสิบนี้สำหรับท่านที่บ่ได้มีโอกาสไปหน้าฮ้านคือผมนะครับอย่าลืมซื้อบัตรซื้อปีเด้อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนเท่านั้นและก็ฝากนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับผมช่องเจ็ดหนึ่งวันฉลองน้ำแดงกันแล้วกันเด้อนะครับกดกระดอกกระดิ่งก็ว่ากันไปเนาะมันสิได้แจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันแล้วกันครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ